มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ รักไทย รักการอ่านค่ะ ปิดท้ายที่นิทานสำหรับเด็ก วันนี้ติมจะเล่านิทานอีสปเรื่องนัยตาสุนัขจิ้งจอกไปรับฟังกันเลยค่ะ แม่ไก่ตัวหนึ่งไม่สามารถทนอันตรายที่คุกคามครอบครัวของมันอยู่ได้อีกต่อไป จึงไปหาสัตว์ที่แข็งแรงมากกว่าเพื่อร้องทุกข์เรื่องที่ญาติๆของมันกำลังถูกสุนัขจิ้งจอกรังแก แม่ไก่ขอให้สัตว์เหล่านั้นส่งเสริมความยุติธรรมและหยุดยั้งความป่าเถื่อนของสุนัขจิ้งจอก หากท่านทั้งหลายมองเข้าไปในตาของมัน แม่ไก่ร้องกระตาก แล้วพวกท่านจะเข้าใจ ข้าทำอยู่บ่อยๆเลยทีเดียว เสือคำราม ในตาของเจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นแสดงถึงความขี้ขลาดและความระมัดระวัง ไม่มีอะไรต้องกลัวในตาคู่นั้นเลย เมื่อใดก็ตามที่เจ้าสุนัขจิ้งจอกเห็นข้า มันจะหลีกทางให้ข้าเสมอ หมูป่าคำราม สิ่งที่ข้าเห็นในตาของมันคือความอ่อนน้อมถ่อมตนและความอดกลั้น ข้ารู้จักสุนัขจิ้งจอกดี สุนัขป่าหอน เมื่อใดที่เกิดการต่อสู้ มันจะเป็นฝ่ายหลบหลีกไปเสมอ ในตาของสุนัขจิ้งจอกแสดงว่า ง่ายและความอ่อนโยน พวกท่านเข้าใจผิด แม่ไก่ร้องกระตาก ทำไมพวกท่านจึงไม่เห็นเล่ห์กระเท่และความโหดร้ายในตาของมันบ้าง เงียบเดี๋ยวนี้นะ เสือตวาด ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าพูดจาย่ำยีสุนัขจิ้งจอกอีกต่อไป เจ้าไม่ควรมีอคติกับสุนัขจิ้งจอกเช่นนั้น หมูป่าพูดกับแม่ไก่ เจ้าจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เจ้าพูด สุนัขป่าพูด การที่ผู้อ่อนแอกว่าจะพูดจาให้ร้ายกับผู้ที่แข็งแรงกว่า ก็เหมือนกับผู้ที่แข็งแรงกว่ารังแกผู้อ่อนแอกว่านั่นแหละ